Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนบทเรียนการพัฒนาโมเดล 3 มิติ ที่ขึ้นโครงสร้างในรูปแบบของ Spline โครงสร้างของ Spline จะเป็นการเอาจุดและเส้นมาประกอบกัน เราใช้ Modify List เพื่อทำการปรับแต่งให้อยู่ในรูปแบบของ 3 มิติ ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 นะครับ เลือกที่มุมมอง Perspective โดยการกดที่เครื่องมือ Maximize นะครับ ครับผมเราก็จะได้รูปแบบหน้าตาดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 2 นะครับ ให้เราเลือกที่มุมมอง Top นะครับ มุมมอง Top จะอยู่ด้านขวาบนนะครับ มุมมอง Top เป็นมุมมองที่ใช้ในการมองจากด้านบนลงสู่ด้านล่างครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ เลือกในส่วนของเครื่องมือ Create นะครับ และเลือกในส่วนของ Shape นะครับ ตอนที่ 4 นะครับ เมื่อเราเลือกในส่วนของ Shape เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเลือกในลักษณะส่วนของ Spline นะครับ ขั้นตอนที่ 5 นะครับ คลิกที่ข้อความสำเร็จรูปหรือ Text นะครับ แล้วนำมาวางบนพื้นที่ที่ต้องการนะครับ ขั้นตอนที่ 6 นะครับ เมื่อเราได้ text หรือข้อความแล้ว เราก็จะมาทำการปรับเปลี่ยนไซส์ให้มีขนาดเล็กลงนะครับ ในที่นี้ผมจะปรับไว้ที่ 50 นะครับ เมื่อเราได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนชื่อข้อความนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ 3D Max นะครับ ครับผม เมื่อเราได้ชื่อข้อความตามที่ต้องการแล้ว เราก็จะมาทำการเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ขั้นตอนที่ 7 นะครับ เมื่อเราได้ข้อความตามที่ต้องการแล้วนะครับเราก็จะมาทำการจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ โดยใช้เครื่องมือ Select and Move นะครับ ขั้นตอนที่ 8 นะครับ เมื่อเราจัดวางข้อความอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วนะครับเราก็จะมาเลือกในส่วนของเครื่องมือ Modify นะครับ ครับผม และช่อง Modify List นะครับ เราจะเลือกเป็น Extrude นะครับ ครับขั้นตอนที่ 9 นะครับเราจะมาทำการปรับอัลมอนด์ให้มีปริมาตรสูงขึ้นนะครับ ยิ่งใส่อัลมอนด์มากเท่าไหร่ ปริมาตรยิ่งสูงขึ้นนะครับ ในที่นี้ผมจะปรับไว้ที่ 6 นะครับ เมื่อเราปรับอัลมอนด์เสร็จนะครับ จะมาเลือกเครื่องมือ Orbit Sub Object นะครับ ให้เราคลิกที่เครื่องมือนะครับ เราก็จะสามารถปรับมุมมองในการมองได้นะครับ ขั้นตอนที่ 10 นะครับผมจะทำการปรับข้อความให้ตั้งขึ้นโดยใช้เครื่องมือ Rotate นะครับ ในที่นี้ให้เราดึงที่แกน x นะครับ ครับให้เราสังเกตด้านล่างนะครับ จะมีตัวเลข ให้ใส่ไว้ที่ 90 นะครับ ครับผมข้อความก็จะตั้ง 90 องศาเลยนะครับ ขั้นตอนที่ 11 นะครับ เราจะทำการใส่ Material โดยการกดปุ่ม M ที่คีย์บอร์ด เราจะทำการปรับ Material ตามความต้องการนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกในส่วนของสีก่อน โดยการกดที่ Diffuse โดยการทำให้ 3D Max เป็นสีแดงนะครับ หรือ สีตามที่ต้องการนะครับ ครับ เมื่อเราได้สีตามความต้องการแล้วนะครับ ให้เราลากใส่ที่วัตถุครับผม ครับ 3D Max ก็จะกลายเป็นสีตามที่ต้องการนะครับ ขั้นตอนที่ 12 นะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อเราทำการสร้างวัตถุและเลือกสีตามที่ต้องการแล้วนะครับ ให้เรากด Shift Q ที่คีย์บอร์ดเพื่อทำการ render วัตถุที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ เราก็จะได้รูปแบบดังนี้นะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับการสร้างตัวอักษร 3D ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตั้งแต่เริ่มทำจนเสร็จสิ้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าสิ่งที่ผมทำจะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ที่ศึกษา สามารถนำไปต่อยอดองค์ความรู้ได้นะครับ ขอบคุณครับผม
Become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Can't you see that you're smothering me? Holding too tightly, afraid to lose control. 'Cause everything that you thought I would be is falling apart right in front of you.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
Every step that I take is another mistake to you.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
And every second I waste is more than I can take. I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like.